โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับผมปีเตอร์ฮับอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มนะครับ ในเกมที่มีชื่อว่า Diving Simulator นะครับผมซึ่ง วิธีฟาร์มของผมเนี่ยก็เป็นวิธีที่ไม่ยากมากนะครับ ก็จุดฟาร์มก็จะอยู่ตรง Around the World นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะครับ เป็นวงสีแดงๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็เดินทางมาถึงตรงที่ Around the World แล้วนะครับ ก็ให้เราก็แข่งตรงนี้เลยนะครับผมจะแข่งกี่คนก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ โอเค พอเราเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ที่1นะครับ ถ้าเกิดว่าแข่งกัน2คนนะครับ ที่1จะได้เงินรางวัลทั้งหมด 3,000 บาทนะครับ แล้วที่2ก็จะได้ทั้งหมด 1,900 นะครับผมซึ่งโอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะไปแนะนำเทคนิคการซื้อรถเลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ ผมแนะนำว่าให้เล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนเก็บเงินมาซื้อ รถ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ รถนี่ครับ รถที่มีชื่อว่า Dodge Viper นะครับผมราคา 140,000 นะครับ ให้เก็บซื้อรถคันนี้เลยนะครับผมคิดว่ามันค่อนข้างคุ้มนะครับ แล้วก็ใช้ได้ยาวๆนะ หรือไม่ก็ ซื้อ รถอีกคันหนึ่งนะครับ ที่มันราคาถูกกว่านะครับ แต่คุณภาพพอๆกันนะครับผมก็คือ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ Nissan GTR นะครับผม